สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาออกสำรวจราคางัว พาเลาะ เบิงงัว ราคางัวเนาะพี่น้องเนาะให้พ่อพี่น้องรับชมกันตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางย่ามแรงวันอังคารวันจันทร์พี่น้องจันทร์ที่ 21 เม.ย. 2568 คึกคักพี่น้อง ใส่คำว่าคึกคัก หลังจากตลาดปิดไป1สัปดาห์อุ้ยมาอาทิตย์นี้จอเขาเป็นแถวเลยพี่น้องรถยาวเลยคลิปที่แรกที่ผมปล่อยไปที่ผมเปิดไว้นะคือคลิปผ้ายางเลาะน้ำรถอุ้ยรถหลายพี่น้องเนาะก็ถือว่ามื้อนี้สิคึกคักแห้งราคางัวผมคาดว่าก่อนได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังว่ากันคาดว่าจะวิ่งจะขยับแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ารอชมเดี๋ยวสิเป็นจังไดรอชมไปหาหอยคมสันพี่น้องเพิ่นได้แม่ลูกมาไปสวัสดีทักทายเพิ่นกับหอยคมสัน อ่ะ มื้อนี้เป้าหมายคืองัวอยู่ข้างคอกข้างฟาร์มเพิ่นขายมาเนาะพี่น้องเนาะสิมาเปิดราคาให้เพิ่นว่าเพิ่นสิได้ จังใดเพราะว่าราคาที่เพิ่นซื้อมาฮู้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ2ตัว สายเนื้อเพิ่น2ตัวเพิ่นซื้อมานี่ฮู้ราคาเพิ่นแต่ว่าราคาเพิ่นสิมาซื้อนี่เท่าใด อัน มาเบิ่งหอยคมสัน พี่น้องเนาะ2ตัวแม่ลูกของหอยคมสัน เบิ่งแม่ลูกมาสวัสดีทักทายหอยคมสันสวัสดีครับสวัสดีครับท่านโอเค
บอกกับจันแดงของงามมาขาย
งัวงามพี่น้องเห็นเพิ่นผูกกินหญ้าอยู่ท้ายไว้แล้วได้เทื่อนึง
130,500
บื้ยพี่น้องงัวหอยคมสัน 13,500 เพิ่นเปิดไว้ อุ้ยแต่ตัวเดียวกับพ่อแห้งแล้วตัวแม่เพิ่นอ่างลางอยู่แต่ว่าแถมลูกนํ
แถมลูกน้ำบอก
ซื้อ1 แถม1ตัวนี้เนาะแนวนี้เนาะ
ซื้อ13อยู่ในท้อง
ซื้อ โอ้3อีกป้าโธ่รุ่นเอาอีกตัวนี้ทอง
รุ่นอยู่ในท้อง
โอ้น่าจะอยู่เนาะ
อาจจะเป็นตัวแมว หูสั่น
โอ้ย หอยคมสัน สามารถขายถูกแท้
หาถือยันพี่น้องบ่มีเงินซื้อ
ย่านพี่น้องบ่มีเงินซื้อสายเลี้ยงได้เด้พี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด
เพราะว่าฝนตกมาอยากให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงกินยาดีผม
เอาไปกินหญ้ากินหญ้าดีก็
เห็นว่ามันถังมา
เห็นกินหญ้าอยู่หั่นพี่น้องผมถ่ายถ้าเบิ่งคลิปแรกของผมเห็นกินหญ้าเลยหอยคมสันผูกกินหญ้าว่าอยู่ผู้ใดคือมาอึดหญ้าให้งัวแท้ว่า <laughs> คนดู
12,500 มันคนถูกคนถูกแล้ว ยากระถูกน้ำ
โอเค โอ้ยจะเห็นเว้าคือโอ้ยพี่น้องอ้วนๆเนาะลูกชายเพิ่นอ้วนได้กินหญ้าเก่งอีหลีพี่น้องเนาะ 13,500 หอยคมสันเพิ่นเปิดไว้เอาไปเลี้ยงต่อยอด
ต่อยอดได้เลย
สายบ้านๆเฮาพี่น้องงัวไทยกี่เฮาแต่ว่าลูกชายงามเนาะ
อยู่ในท้องกันมี
ในทองมีอีกพี่น้องโอ้มีอีกตัวหนึ่งในทองซื้อ2ได้3
อีกตัวหนึ่ง
13,500หอยคมสันขออนุญาต
13,500
ครับผมขออนุญาตเบอร์โทร
ต่อได้อย่างหลายแต่ว่า ลดว่าได้หลาย
โอเค
061 191 4639
โอเค
บ่าวคมสันพันศรี
บ่าวคมสัน พันศรี สถานีวิทยุ
วิทยุท้องถิ่นไทยสายมูล
ท้องถิ่นไทยสายมูล
89.50 10 โมงเช้าหอดเที่ยง
โอเค โอเค
พ่อกัน
พ่อกันผู้ใดอยากฟังเพลง
บ่เปิดแต่เพลงศาสตร์จับเพลงซับปิง
โอเค กับธรณีกันแสง
ตอนนี้กัน
โอเคโอเคโอ้
บ่เปิด เขาห้าม
ว่าแล้วก็ลืมโทรไปขอเพลงเพิ่นตัวละ
เนาะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวสิขอเพลงเพิ่นอยู่ดอกมันมานเด้อโอ้ยบ่ได้เอาหนีดอกหอยคมสัน
เอาโอเค โอเคครับ เอาไว้นี่ละ
บ่ได้เอาหนีดอกนี่
บ่หนีบ่หนีเอาไว้นี่ละ
13,500 หนึ่ง
เอาไว้นี่ละ
โอ้ย อีหยังวะ3ตัวโอเคโอเคเอามันมานครับผม
ครับครับครับ
โอ้ราคางัวพี่น้องเป็นตาสื่อของเพิ่นได้พี่น้องเนาะ อ่ะ เพิ่นกำลังลงรถพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังรถเดี๋ยวผมสิหาเพิ่นเอาลงรถก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นายฮ้อยเพิ่นเอาลงรถก็ให้เพิ่นผูกเพิ่น มัดไว้ซะก่อนเนาะให้เพิ่นเข้าที่เข้าทางซะก่อน ต้นน้อยๆนี่10,000กว่าบาทเด้พี่น้องเนาะ10,000กว่าบาทเด้นี่ อ่ะงัวซ้ำนี่ก็10,000กว่าบาทเด้พี่น้องงัวผู้น้อยจะขายดีมื้อนี้ผมสิพาเบิ่งงัวผู้น้อยนำเป้าหมายอยู่งัวผู้น้อยกับงัวเนื้อเนาะพี่น้องเนาะงัวตัวที่อยู่ข้างคอกข้างฟาร์มผมเพิ่นซื้อมาเพิ่นจะมาปล่อยมื้อนี้ละเดี๋ยวเพิ่นสิขายในราคาเท่าใด อ่ะ นี่ 17,500 พี่น้องโอ้ย 17,500 พี่น้อง อู้ตรงบ่ใหญ่เด้พี่น้อง 17,500 นี่พี่น้องเนาะ นี่ 17,500 ตัวบ่ใหญ่สีเทาสาวสายเทาพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ งัวผูหลายเด้พี่น้องมื้อนี้ผูหลาย เป็นสายผูควายก็กำลังลงเนาะพี่น้องเนาะแต่บ้านสว่างงัวงามเฮามาพาพี่พาน้องเบิ่งอันนี้ลักเพิ่นตอกไว้เด้พี่น้องเดี๋ยวผมมาเอาต้นม่วง มาบังไว้ต้นม่วงซะก่อนให้เพิ่นเอางัวเอาควายลงซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาเว้นพี่น้องเนาะมาเว้น เพราะว่ามีเป้าหมายว่าสิมาเบิ่งราคางัวที่เพิ่นไปซื้ออยู่ข้างคอกข้างฟาร์ม ฮู้ราคาซื้อเพิ่น ในห้อยเพิ่นสิให้เท่าใดว่าเพิ่นสิมาขายได้เท่าใด แต่ว่างัวห้อยคมสันมื้อหั้นนี่เปิดไว้โอ้เป็นตาซื้อของเพิ่นเด้พี่น้อง2ตัว3หัวใจบักผู้น้อยลูกเพิ่นงามๆแล้วก็แม่บ้านๆมันเป็นงัวแม่บ้านๆเนาะงัวไทยกี่เฮาแต่ว่าลูกชายเพิ่นงามแล้วพี่น้อง 13,500 เพิ่นเปิดไว้เป็นตาซื้ออยู่แม่เพิ่นท้องแล้วแต่ว่าแม่ก็มีอายุแน่เนาะพี่น้องเนาะแม่ก็มีอายุแน่ เอาล่ะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยว ให้นายฮ้อยเพิ่นเอาลงจากรถเพราะว่าพึ่งเขาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งเปิดตลาดปั๊บมาก็ประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมาพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังไปฟังน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปฟังราคาน้ำเพิ่น ลางคนก็ฝากถามเลยพี่น้องถามตัวนั้นตัวนี้ให้แน่ก็สิพยายามแหละพี่น้องเนาะสิพยายามสอบถามให้ แต่ว่ามื้อนี้นี่เป็นสายเนื้อสายขุนเนาะพี่น้องเนาะสายงัวหมัน นี่ผู้ตัวนี้ผมว่าถึง2ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะถึง2อาจจะถึง2ตัวบ่ใหญ่เด้พี่น้องแต่ว่างัวผู้นี่เป็นงัวที่เขาเอาไปขุนต่อยอดนะพี่น้องเนาะบ่อ้วน เอาไปขุนต่อเนาะพี่น้องเนาะ อึบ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  อึบอึบอึบนี่เพิ่นเอามา ประมาณนี้เดี๋ยวให้เพิ่น ต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังสิถามราคานำเพิ่น ให้เพิ่นเอาลงซะก่อน นี่จังสิเป็นงัวขุนพี่น้อง สูงโครงสร้างดีแต่ว่าเนื้อบ่มีอุ้ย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  โอ้เอาใส่ต้นม่วงไว้โลดจักบาทล่ะครับนี่ <laughs> <laughs> โอ้ บักใหญ่ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ อ่ะ มันลังตัวมันก็ตื่นแล้วพี่น้องเนาะลังตัวก็ตื่น ลังตัวก็ตื่นเดี๋ยวให้ในห้อยเพิ่นอยู่ที่อยู่ทางซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่อยู่ทาง อ๋อ หอยน้ำคือเว้าอันนี้เท่ามื้อนี้ <laughs> หอยน้ำสายควายแต่ว่าก็ซื้องัวนำแหละพี่น้องเนาะหอยเวียดนามซื้อเบิดแหละพี่น้องเนาะ พี่น้อง อึบอึบฉีดสีแล้ว ฉีดสีแล้ว ตัวนั้นน่าจะถึง3พี่น้องเนาะตัวนั้นถึง3กว่าเพิ่นขายกันแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นห้อง 34,500 เพิ่นห้อง 34,500 เวียดนามจะมักแนวนี่พี่น้องเนาะตัวแม่ใหญ่ๆได้ 34,500 พี่น้อง 34,500 ตัวใหญ่ๆเพิ่นน่ะ คือสิได้ขายแล้ว พี่น้องเนาะ อันนี้งัวโค้งพี่น้องงัวโค้งอ่ะให้เพิ่นลงจากรถ ผมมาเว้นพี่น้องมื้อนี้มาเว้น มายืนให้พ่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในห้อยเพิ่นเอางัว เอาควาย ลงสนามเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่งได้เปิดราคาแก่ของห้อยคมสันบ่าวคมสันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะใจเย็นเว้าคุยกันไป นายห้อยเพิ่นไปหาซื้องัวอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เอามาขายจังซี่ล่ะเพิ่นก็เอามาขายจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็เว้าง่ายว่าก็เห็นใจทั้งผู้ขายเห็นใจทั้งผู้ ซื้อนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ละโตแต่ว่าก็ให้แบ่งปันกันเนาะ ก็ให้เห็นใจผู้เลี้ยงหลายๆเนี่ยผู้เลี้ยงเมื่อยกว่าเด้พี่น้องเนาะผู้เลี้ยงเมื่อยกว่าแต่ว่านายห้อยเป็นผู้ลงทุนซื้อเนาะเป็นผู้ลงทุนซื้อเป็นผู้ลงทุนดำเนินการแต่ว่าผู้เลี้ยงเลี้ยงอย่างเดียวเด้พี่น้องเลี้ยงอย่างเดียวเมื่อย ก็แบ่งปันกันราคาพอไปได้ก็ซื้อให้กันเนาะพี่น้องเนาะเอาแน่เอาบ้างบ่แม่นบ่ให้ให้แน่ให้กันแน่นะให้กันบ้างนะประมาณนั้นพี่น้องเนาะ พอได้ซื้อ แบ่งปันนะเขาเอิ้นว่าแบ่งปันนายห้อยก็ได้แน่ ผู้เลี้ยงก็ให้ได้แน่กำลังใจในการเลี้ยงเนาะถ้าบ่มีผู้เลี้ยงนายห้อยก็ซื้อบ่ได้เด้พี่น้องเนาะถ้าบ่มีผู้เลี้ยงงัวนายห้อยก็ ไปหาซื้อไสก็บ่ได้เพราะบ่มีผู้เลี้ยงก็ให้กำลังใจผู้เลี้ยงนำ ถ้าบ่มีนายห้อยผู้เลี้ยงก็หาขายยากคือกันนะมันคือ เสือ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือเพิ่นว่านะพี่น้องเนาะต่างคนต่างอาศัยกันรู้จักแบ่งปันกันราคามันก็ยุติธรรมนะพี่น้องเนาะราคามันก็จะยุติธรรม ไปได้ไปต่อได้ อย่าเอาหลายให้กำลังใจผู้เลี้ยงนำประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะคือผมบอกแหละพี่น้องเนาะ การเลี้ยงงัว มันก็มีตลาด บ่เลี้ยงแล้ว สิขายยามใดก็ได้ขายบ่แม่นการตลาดมันก็ต้องมีก็อาศัยนายฮ้อยเพิ่นเป็นการตลาดให้เนาะพี่น้องเนาะเฮาเป็นผู้เลี้ยงงัวก็ให้เพิ่นแบ่งปันให้เพิ่นนำ เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลย ตัวนี้35พี่น้องเมื่อที่ละ35อ่ะ35ได้ตัวนี้สูงประมาณ140ได้35,000บักหูอายุได้พี่น้องต้นโตดี35,000เพิ่นห้องไว้ได้เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆแต่เวลาขายแล้วเพิ่นสิขายเท่าใดก็เป็นอีกเรื่องหนึงได้พี่น้องนี่คือราคาเพิ่นเปิดไว้35,000ผู้นี่ตัวนี้อายุก็ประมาณ2ปีแล้วได้อะพี่น้องเนาะ2ปีได้ นี่งัว35,000ที่เพิ่นเปิดไว้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอานี่แหละประมาณนี้ นี่ประมาณนี้โตก็บ่อ้วนพี่น้อง แต่ว่าโครงสร้างได้อายุได้เพิ่นว่า บ่ใหญ่ สูงอยู่ประมาณอกผมเนาะพี่น้องเนาะประมาณอกผม140บวกถ่ายเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเอา 35,000 ได้เพิ่นเปิดไว้เนาะตัวนี้ก็น่าจะถึง2พี่น้องตัวนี้น่าจะถึง 20,000 อันนี้คือราคาเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นซื้ออีกเทื่อนึง นี่33แม่มัน33เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ 33,000 นี่ 33,000 เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนนะพี่น้องเนาะจังสิไปเปิดให้เพิ่นนี่ซะก่อน ตัวนี้ก็ใหญ่พี่น้องเนาะตัวนี้ก็ใหญ่ <laughs> โอ้ตัวนี้ใหญ่แฮงตัวนี้ใหญ่แฮง ตัวนี้ อ่ะตัวใหญ่ๆถึง4บ่พี่น้องเนาะ คันมาอยู่ตลาดเพิ่นก็เปิดไว้หลายเนาะพี่น้องเนาะเพื่อการต่อรองแต่ว่าก็เพิ่นก็ได้ขายได้กำไรล่ะเพิ่นบ่ได้กำไรเพิ่นก็จะบ่ขายกันประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งงัวน้อย งัวน้อยหลายพี่น้องเนาะ รุ่นพิมพ์นิยมคือรุ่นนี้หมื่นกลางๆไปหา20,000เขาเอิ้นว่ารุ่นพิมพ์นิยม ลงจากรถก็ได้ขายโลดประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นพิมพ์นิยมเดี๋ยวถ้าเปิดราคางัวเพิ่น กำลังเอาลงรถอะพี่น้องเนาะให้เบิ่งบรรยากาศเว้าไปนำเนาะพี่น้องเนาะเว้าไปนำซะก่อน เบิ่งคนมาซื้อหลายเด้อพี่น้องคึกคักเด้อพี่น้องเนาะ ตัวนี้งัวอ้วนๆนี่เพิ่นสิขายกันได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ อ้วนมากนะ ผมว่า น่าจะย้อนซี แน่ ได้บ่3 37นี่ตัวนี้ นี่เบิ่งงัวหมันเด้อพี่น้องเนาะงัวเนื้อเพิ่นมาตีเป็นงัวเนื้อนะพี่น้องเนาะ เบิ่งเพิ่นโอ้เพิ่นได้ขายกันแล้วพี่น้องเพิ่นได้ขายกันแล้วจดกันแล้ว จดกันแล้วอ่ะ ประมาณ เบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยเป็นเต็มพื้นที่ได้พี่น้องนี่จักหน่อยเต็มพื้นที่งัวนี่กำลังลงรถเด้พี่น้องผมมาก่อนเวลา พาพี่พาน้องมาเบิ่งก่อนเวลาสิอ่ะไปสอบถามเพิ่นเท่าใด เพิ่นซื้อกันไปแล้วพี่น้องเนาะซื้อกันไปแล้ว ผมว่า35ขึ้นอ่ะ35ขึ้นงัวตัวนี้ บ่ใหญ่ปานใดเนาะแต่ว่า35ขึ้นละเดี๋ยวไปสอบถามนายฮ้อยเพิ่น <laughs> ให้เพิ่นเข้าที่เข้าทางซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเข้าที่เข้าทางซะก่อนเดี๋ยวจึงสิพาพี่พาน้องเรา คือผมบอกเนาะพี่น้องเนาะเว้าอีกครั้งหนึ่งว่าการเลี้ยงงัวเฮาบ่เก่งการตลาดผู้เลี้ยงนี่จะบ่เก่งการตลาดให้นายฮ้อยเพิ่น เฮ็ดตลาดให้เพราะฉะนั้นผู้เลี้ยงเฮาก็แบ่งปันให้นายฮ้อยนำแต่ก็นายฮ้อยเนาะครับ นายฮ้อยก็เห็นใจผู้เลี้ยงนำเพราะว่าผู้เลี้ยงนี่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทุ่มเทเบิดทุกอย่างนี่พี่น้องเนาะการเลี้ยงงัวนี่ทุ่มเทเวลา ทุ่มเทกำลังทรัพย์ในการซื้ออาหารซื้อหญ้าซื้อหยังล่ะพี่น้องเนาะหลาย ก็ให้กำลังใจแหน่อย่าให้น้อยหลายอย่าไปตีนั่นตีนี่เพิ่นหลายนะพี่น้องถ้าเฮาอ่านว่าได้กำไรอยู่จัก หน่อยก็ พอให้เพิ่นก็ให้ไปเป็นกำลังใจให้ผู้เลี้ยงเนาะอันนี้ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นกลางแหละผมเป็นสื่อเด้อพี่น้องเนาะเป็นสื่อกลางระหว่างผู้เลี้ยงกับนายฮ้อยเพิ่นเนาะผมบ่เป็นนายฮ้อยเด้อพี่น้องหลายคนเอิ้นผมนายฮ้อยบ่แม่นผมบ่ได้เป็นนายฮ้อยผมเป็นสื่อกลางมา พาพี่พาน้องเบิ่งราคาอยู่ตลาดว่าราคางัวเฮาอยู่บ้านกับอยู่ราคาอยู่ตลาดเป็นจังไดผมก็ย้ำอีกหลายครั้งว่าราคาที่เฮาฟังจากผมนี่ ลางเทื่อเป็นราคาที่เพิ่นเปิดไว้เพิ่นฮ้องไว้เพิ่นอยากไว้ ราคาขายอีกตั้งหนึ่งราคาขายอีกจังหนึ่ง ราคาอีกประมาณหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นกำลังต่อรองกันนี่เพิ่นกำลังต่อรองกัน เบิ่งราคาเพิ่นกำลังต่อรองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปขออนุญาตเบิ่งเพิ่นต่อรองนำ อ่ะ ก็ นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเปิดไว้ ซื้ออยู่ตัวนึงอ่านห้อยเวียดบัดนี้ว้าย มื้อนี้ห้อยน้ำมามึนเว้ยห้อยน้ำมามึนมื้อนี้ <laughs> ห้อยน้ำมามึนห้อยเวียดให้เท่าใด สวัสดีครับ ได้มาหลายบ่ครับมื้อนี้ บู๊ยได้มาหลาย แม่นี่อยากเท่าใด แม่ใหญ่อยากเท่าใดนี่ โอ้33พี่น้องตัวนี้33แม่แดงแม่33ตัวนี้บักภูจังได๋บัดนี้ คู่นี้45พี่น้อง45ก็20,000กว่าตัวละ20,000กว่าพี่น้อง ตัวนั้น3 3กว่าบ่3 35ตัวนั้น35อยู่ก็ใหม่35พี่น้องอันนี้คืองัวเพิ่นส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะงัวส่วนหนึ่งมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นอันนี้เป็นงัวแม่สาวอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้แม่สาวอยู่ แม่สาวอยู่เพิ่นกำลังอันนี้อยู่ หอยเวียดกำลัง ไป ไปไปไปลูกไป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  ฮะ ว่าแต่ให้28 โอ้ตัวใหญ่เลยเนาะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวยาวเบิ่งตัวเพิ่นต้นโตเพิ่นพี่น้องเนาะคู่นี้45ตัวนั้น35เด้อพี่น้องงัวเพิ่นเอาประมาณนี้ก่อนเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก่อน
061 ครับ
061
790
790
5518
5518ผู้ใดอยากเอางัวไป
โอ้ตัวหนึ่งเรียนหนีนี่
เฮ้ย
ตัวหนึ่งเรียนหนีทั้ง
งัวแดงๆนั่นบ่โอ้ต้องแดงๆแลนหนีบ่ทันใดกันบ่ เห็นเพิ่นแลนนำอยู่เอ้ามันหมานเด้อครับเด้อมันหมานเด้อเดี๋ยวก็นำหาเพราะว่าเพิ่นผูกไว้อยู่ดอกก็แลนไปนี่คืองัวเพิ่นพี่น้องเนาะลงรถละงัวแลนหนีเพิ่นว่านี่45 2ตัวตัวนั้น35ตัวผู้นี่พี่น้อง35งัวตัวผู้นี่35บ่ใหญ่เด้อพี่น้องห้องไว้ผมว่าขายก็ประมาณ3ได้3ได้ เบิ่งแต่ละงัว30,000พี่น้องเนาะคำว่าตัวใหญ่เด้อพี่น้อง เนี่ยตัวบ่ใหญ่เป็นงัวมีอายุแน่ เนาะตัวนี้20,000กว่าตัวนี้20,000กว่า นี่คือราคางัวมื้อนี้ เห็นซาโลเล่เดี๋ยวผมไปเบิ่งซาโลเล่ลางคนก็ อยากได้ซาโลเล่สายเหนือไปขุนต่อเนาะพี่น้องเนาะมี ซาโลเล่ไปขุนก็มี โอ้ บักผู้น้อยสายรุ่นพิมพ์นิยมมาเบิ่งนำเพิ่นว่าเพิ่นราคาประมาณเท่าใดพี่น้องเนาะผู้น้อยเนาะ ผู้น้อยรุ่นพิมพ์นิยม นี่ผู้น้อย ไป ตัวเท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้ อ้วนอ้วน อยากได้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้ สอง เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง เพิ่นกำลังสิให้กันเพิ่นกำลังเบิ่งกันเพิ่นกำลังเบิ่งกันเดี๋ยว
ขายไปเลยครับ
<laughs>
ผมไม่ได้พันหลายปานนั้น เอา1,000ครับ
เบิ่งราคานำเพิ่นพี่น้อง หัวอ้วนนี่นายฮ้อยเพิ่นก็มักเนาะ ผู้น้อยชุดนี้เท่าใด ผู้น้อยเฮารายละจังไดชุดนี้
ไร่ละ15,000ครับ
รายละ15พี่น้องผู้น้อยรายละ15 6 7โตเนาะ งัวขุนรายละ15นี่เพิ่นมาเปิดรายละ15เด้อพี่น้องคือเพิ่นฮ้องไว้ถ้าเพิ่นขายจริงก็ประมาณรายละ10 13ขึ้นนะ13ขึ้นพี่น้องเนาะงัวตัวซ้ำนี่เด้อพี่น้อง13ขึ้น งัวตัวซ้ำนี่เด้อพี่น้องรายละ15เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เปิดไว้คือราคาเปิดรายละ15เด้อพี่น้องตัวซ้ำนี่เบิ่งเอาพี่น้องเนาะ งัวรายละ15ตัวผู้เพิ่นตีถัวใส่กันเบิดรายละ15นี่ก็15 6 7ตัว10ตัวนี่รายละ15เบิดพี่น้องรายละ15เป็นราคาเปิดถ้าเพิ่นซื้อกันก็ประมาณรายละไม่ต่ำกว่า13ละประมาณนั้นเด้อพี่น้องเนาะประมาณนั้น
ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อย
อ้าวไปไปครับไป
เร็ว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 
ไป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  นี่ไร่ละ15พี่น้องงัวไร่ละ15เป็นรุ่นพิมพ์นิยมรุ่นเดียวกันเพิ่นมาถัวราคาใส่กันประมาณนั้นพี่น้องเนาะ ซาโลเล่หน่อยจังใดเนาะซาโลเล่หน่อย ซาโลเล่หน่อย มาเบิ่งตอนลงรถพี่น้องเนาะ เบิ่งราคาลงรถ เล่ผู้ใดเล่ผู้ใดผู้ใดเล่ แม่นสองคนนั่นบ่แม่นสองคนนั่นบ่นั่น แม่นบ่แม่นของเพิ่นบ่แม่นบ่เบิ่งกันน่ะถามเบิ่ง โอ้บ่แม่นบ่บ่แม่น บ่แม่น เล่ เล่น้อยงามอยู่พี่น้องเนาะเล่น้อยสองตัวนี่ของผู้ใดน้อเล่ ซาโลเล่น้อย หลายละ ผมว่าประมาณ 17,000 18,000ผมว่าเนาะพี่น้องเนาะประมาณ 17,000 18,000ซาโลเล่สองตัว งามอยู่ทั้งสองตัวพี่น้องเนาะ อันนี้งัวแม่หมันมันผู้ใดเนาะนี่ตัวนี้มันผู้ใดเนาะนี่ มันผู้ใดเนาะตัวนี้ <laughs> ไปซื้อไว้ไหวเอาซั่นแม่นอยู่พี่น้องดีแล้วล่ะเนาะไปไหวซื้อเนาะ ว้าย มาแล้วบ่ห้อย โอ้ไปเบิ่งงัวประวัติบัดเห็นแล้วพี่น้องเนาะอ้าวมาเบิ่งงัวประวัติมาเบิ่งราคาอ้าวซาโลเล่สองตัวนี่ ซาโลเล่สองตัว เล่สองตัวแม่นของเฮาอยู่บ่
บัวครับ
โอ้บ่แม่นของเฮาจังได๋เล่สองตัวนี่
40,000 เดี๋ยวมวย สนคนนี่
โอ้41,000บักลา บักลาอยู่นำกันลูกอยู่นำกัน <laughs> หน้าใบโพหน้าใบโพเพิ่น ห้อยวัดคนกำลังมามักอ้าวห้อยเวียดกำลังมามักห้อยเวียด บักลาบักลา เย็นเย็นเย็นอันนี้40,000เนาะ40,000 สองตัวพี่น้องแม่ซาโลเล่สายซาโลเล่งามงามพี่น้อง41,000เพิ่นเปิดไว้สองตัวหนึ่งแม่ สองแม่สาวเนาะหัวโล้นธรรมชาติพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดใส่กันไว้เล่แล้วพี่น้องสายเล่เฮา ห้อยเวียดเพิ่นมาให้เท่าใดอยู่หั่นนี่ เวียดเพิ่นให้เท่าใดแล้ว ให้50อยู่ โอ้ เฮาเปิดทางใดเฮามาเปิดเท่าใด7เนาะเปิด7เป็นตาได้อยู่7นี่เป็นตาได้อยู่ น่าจะได้แน่นอนล่ะ ฮะ เออ <laughs> 7บักใหญ่ไปก็เห็นก็มักเลยพี่น้องงัวตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะ นี่บักผู้น้อยเพิ่น ผู้น้อยเท่าใดห้อยรถนี่12เนาะผู้น้อย12พี่น้องนี่บักผู้น้อย12เพิ่นพี่น้องเพิ่นอยากได้12ตัวนี้12บักผู้น้อยของห้อยรถพี่น้องเนาะ น้อยๆน่ะเท่าใดบาดนี้
ได้8,500
โอ้ 8,500น้อยอีหลีนั่น 8,500 พี่น้องเนาะ 8,000 ตัวนี้แม่นอยู่บ่
แม่นี่นั่น ว่าสิเอาน้ำเพิ่นอยู่เดียวนี่
เท่าไรล่ะ
5,700
เมื่อ
15,700
โอ้ 15,700 นี่ 15,700 พี่น้อง15,700 นี่ผู้น้อยบักผู้น้อย 17,500 เบิ่งเพียงแอวนี่พี่น้องเนาะ ตัวเพียงแอว 17,500 มันจังได๋อัพ 15,700 15,700 เด้อพี่น้องตัวนี้ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่กำลังต่อรองกัน 15,700 กำลังต่อรองกันพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายห้อยรถเนาะ <laughs> อันนั้นแค่ 8,000 ตัวนั้น 8,000 ตัวน้อยอีหลีนั่นตัวนั้น 12,000 ชุดนั้น 70,000 ชุดแม่หมันน่ะ 70,000 พี่น้องเนาะ 70,000 เขาห้อยวัดเขาห้อยรถบ้านพับเฮาหาบ้านเดียวกันเอา <laughs> กำลังต่อรอง <laughs> ขอดเอาขอดเอา มันสิได้น้ำคูนั่นล่ะมันสิได้น้ำคูนั่นล่ะ
เขาก็ให้50,000นึง
ใส่โอ้ย หาจังไดเนาะเว้าไปเนาะ <laughs> หาจังไดว่าเจ็ด
เวียดให้หา
ว่าเจ็ดโหลดโอ้ยเวียดเขาให้ไปก่อนซื่อๆอันนี้12ตัวนั้น8อันนั้น7เนาะ 70,000 2ตัวพี่น้อง 70,000 อ่ะได้แน่นอนตัวนี้ได้กำไรแน่นอนเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยรถก่อน
093
093
492
492
1096
1094เนาะ
96
โอ้96เนาะผู้ใดสนใจอยากได้งัวเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเอาไปขุนต่อหรืออยากขายงัวก็โทรเบอร์นี้ได้เนาะเพิ่นให้ราคายุติธรรมพี่น้องโทรมาเบอร์นี้ได้เลยอ้าวมันหมานเด้อห้อยรถเด้อให้ได้กำไรหลายๆเป็นหมื่นพุ่นล่ะมื้อนี้ <laughs> อ้าวมันหมาน <laughs> โอ้ซาโลเล่น้อยเพิ่นนี่ ซาโลเล่น้อยเพิ่น นำซาโลเล่น้อยเพิ่นไป แม่ลูกซาโลเล่ ผมก็ นำงัวมาเนาะพี่น้องเนาะมาเปิดราคางัว ให้พ่อพี่น้องรับชมกันมื้อนี้ราคางัวผู้น้อยเป็นตา ขายพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีงัวก็ฟ้าวขายพี่น้องราคากำลังดีเนาะพี่น้องเนาะ คือผมนี่เพิ่นซื้อไปนี่ 15,700 ตัวนี้หน่อยพี่น้องนี่ตัวนี้ 15,700 ที่เพิ่นซื้อกันมึงหันนี่พี่น้องเพิ่งซื้อกัน เนาะ โอ้ก็พอซื้อกันอยู่ นี่ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวอ่ะ ก็ได้เปิดราคาบ้างสำรวจราคาให้พ่อพี่น้องได้รับชมบ้างเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้ย่างไกลเดี๋ยวสิพาไปอีกโซนหนึ่งอันนี้โซนแรกอยู่ที่พี่น้องเพิ่งเข้ามาโซนแรกเดี๋ยวสิพาย่างไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คนมาซื้อหลายคนมาขายก็เยอะเนาะพี่น้องเนาะงัวราคา ก็ถือว่าโอ้ขยับพี่น้องเนาะถือว่าขยับอยู่พี่น้องเนาะหลังสงกรานต์มาเพราะว่าคนอันไว้สัปดาห์หนึ่งคนอันไว้1สัปดาห์ตอนปิดสงกรานต์ ก็ถือว่า ขยับเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้เนาะเอาประมาณนี้ก่อนเนาะคลิปนี้เนาะพี่น้องขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำด้วยร่ำด้วยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ